ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ท่านประธานครับปัจจุบันผมคิดว่าภัยสังคมที่กำลังคุกคามคุณภาพชีวิตของคนไทยอย่างแสนสาหัสและส่งผลร้ายในระยะยาวอาจยาวนานครับจนกระทั่งข้ามชั่วอายุคนก็ได้นั่นก็คือปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้าหรือเม็ดแอมเฟตามีน ต้องยอมรับครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมยังไม่เห็นความชัดเจนใดๆทั้งในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ และการปฏิบัติอย่างครบวงจรจากรัฐบาลชุดที่แล้ว จนมาถึงคำแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ผมก็ยังไม่เห็นความแตกต่างที่มีนัยยะสำคัญจากรัฐบาลก่อนเลย เรามาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลก่อนจะได้ไม่ซ้ำรอยกับรัฐบาลนี้ นับตั้งแต่มีมติครม.ของรัฐบาลชุดที่แล้วเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ให้มีการบูรณาการในการปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและเด็ดขาดให้มีผลเป็นรูปธรรมภายใน 90 วันโดยเฉพาะในพื้นที่ 25 จังหวัดที่มียาเสพติดระบาดรุนแรง แต่ท่านประธานครับ แต่กว่าจะมีการเสนอร่างกฎกระทรวงกำหนดปริมาณยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ที่ให้สันนิษฐานเอาไว้ว่า เอาไว้ในครอบครองเพื่อเสพที่ลดจาก 5 เม็ดเหลือ 1 เม็ดเนี่ยนะครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับกฎกระทรวงนี้นี่อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ประเด็นที่ผมจะชี้ก็คือว่า กว่าจะมีการแก้กฎหมายลูกที่เกี่ยวข้อง นี่ต้องรอจนถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2567 และมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 17 มิถุนายน 2567 ปีเดียวกัน จะแก้กฎหมายระดับกระทรวงเนี่ยนะครับนี่ต้องรอจนถึง 41 วันนะเกือบครึ่งทางแล้วครับท่านประธาน และกว่าจะมีมติครม.ครับให้มีการลาดตระเวนเอ็กซเรย์สุ่มตรวจปัสสาวะกลุ่มเสี่ยงทุกหมู่บ้านแยกกลุ่มเสพกลุ่มผู้เสพให้เข้ารับการบำบัดแล้วก็ขยายผลจับกลุ่มผู้จำหน่ายดำเนินการฝึกอาชีพจัดหางานให้กับผู้รับการบำบัด ที่ให้ปปส.เป็นแม่งานที่ให้ปปส.เป็นแม่งานเนี่ยนะครับท่านประธานทราบไหมฮะ ต้องรอจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมผ่านไปครึ่งเดือนนะถึงจะมีการเอ็กซเรย์หนำซ้ำครับรัฐบาลชุดที่แล้วสั่งอย่างเดียวครับ นายอำเภอต้องดิ้นรนทำงานร่วมกันกับกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการชุมชนและอสม.และรพสต.ที่เสียสละออกมาทำงานร่วมกันโดยที่รัฐบาลไม่ได้จัดสรรงบประมาณในการสนับสนุนเพิ่มเติมอะไรเลย แถมยังถูกเครือข่ายยาเสพติดในชุมชนข่มขู่อีกต่างหาก ผ่านมาอีก 28 วันครับท่านประธาน ถึงจะมีมติครม.ครับพิจารณาแนวทางในการจ่ายเงินค่าตอบแทนให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน แก้ไขปัญหายาเสพติดให้ทั่วถึงและรวดเร็ว ท่านประธานดูสิครับ กว่าจะเร่งรัดการจ่ายเงินให้กับคนทำงานนี่ต้องรอจนถึงวันที่ 30 กรกฎาคม ที่ผ่านมาสั่งอย่างเดียวจะเอางานเร็วแต่เงินไม่จ่ายแล้วการแก้ปัญหายาเสพติดจะคืบไปข้างหน้าได้ยังไง สรุปแล้วครับ รัฐบาลที่แล้วตั้งเป้าแก้ไขปัญหายาเสพติดใน 90 วันผ่านไป 84 วันยังสาละวนอยู่กับการแก้ไขปัญหา ยังสาละวนอยู่กับการแก้ไขกฎกระทรวงสั่งการฝ่ายปกครองเร่งรัดการจ่ายค่าตอบแทนกว่าจะพร้อมมีเวลาทำงานเหลือแค่ 6 วัน ทั้งหมดนี้ครับสะท้อนว่า นโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลเดิมเป็นแบบคิดไปทำไปไม่ได้คิดเป็นระบบตั้งแต่แรกซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ารัฐบาลชุดนี้ที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารชินวัตรจะได้บทเรียนและไม่ทำเช่นนั้นอีก ท่านประธานครับการแก้ไขปัญหายาเสพติดหากรัฐบาลนะครับไม่คลายปมปัญหาทั้ง3ปม เอาแต่จับผู้เสพรายเล็กรายน้อยเพื่อสร้างภาพนอกจากจะแก้ปัญหาไม่ได้แล้วนะครับยังจะทำให้ปัญหายาเสพติดลุกลามกระจายเป็นวงกว้างฝังลากลึกทำลายระบบเศรษฐกิจจนกลายเป็นปัญหาสังคมที่ยากจะแก้ไขอีกด้วย ปมแรกเลยครับท่านประธาน รัฐบาลต้องเข้าใจก่อนว่าการจับกุมผู้เสพและผู้ครอบครองไว้เพื่อเสพไปเข้าคุกเนี่ย จะเป็นการเติมแรงงานให้กับธุรกิจยาเสพติด การแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องจับตัวใหญ่ครับ จับแล้วต้องยึดทรัพย์ ส่วนตัวเล็กตัวน้อยต้องเอาเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูอย่าหลอกประชาชนด้วยจำนวนคดีและจำนวนผู้ต้องหาที่เพิ่มมากขึ้นแต่เต็มไปด้วยผู้ต้องหาปลาซิวปลาสร้อยแต่ขยายผลไปสู่ตัวใหญ่ไม่ได้ ปัจจุบันครับมาดูที่กฎกระทรวงกำหนดปริมาณยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งที่ให้สันนิษฐานว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพ หรือที่เรียกว่ายาบ้า5เม็ดเนี่ยที่ลดจาก5เม็ดเป็น1เม็ดเนี่ย สังคมก็มีความกังวลครับว่ากฎกระทรวงนี้อาจจะทำให้มีการจับกุมผู้เสพและผู้ที่ครอบครองไว้เพื่อเสพเพิ่มมากขึ้น มาดูที่กราฟครับ โดยในปี 2567 แค่ 10 เดือนนะครับมีจำนวนคดีเสพและครอบครองไว้เพื่อเสพมากถึง 139,783 คดี เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับปี 2566 ที่มีจำนวนคดีเสพและครอบครองไว้เพื่อเสพเนี่ยนะครับปี 66 เนี่ยมีรวมกัน 156,798 คดี ถ้าประเมินแบบครบปีนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่ปี 67 เนี่ยจะมีจำนวนคดีเสพและครอบครองไว้เพื่อเสพซึ่งเป็นการจับกุมผู้ต้องหารายเล็กน้อยสูงกว่าปีที่แล้ว มาดูที่ข้อมูลฝั่งเรือนจำกันบ้างครับแล้วจะตกใจ ท่านประธานทราบไหมครับว่าจากจำนวนผู้ต้องขังในเรือนจำ143 แห่งทั่วประเทศ มีอยู่รวมกัน 300,000 คนโดยประมาณเนี่ยเป็นผู้ต้องขังในคดียาเสพติดเนี่ยนะครับถึง 218,657 คนหรือคิดเป็นประมาณ 72% เศษ เทียบง่ายๆครับผู้ต้องขัง10คนเป็นคดียาเสพติดไปแล้ว7คน ความน่ากังวลคืออะไรครับ ท่านประธานดูที่กราฟจะเห็นเลยฮะว่าจำนวนนักโทษเด็ดขาดที่เป็นผู้เสพและผู้ครอบครองไว้เพื่อเสพมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในขณะที่จำนวนนักโทษเด็ดขาดที่เป็นผู้จำหน่ายและครอบครองไว้เพื่อจำหน่ายมีแนวโน้มลดลง สะท้อนว่าอะไรครับสะท้อนว่าเรือนจำในตอนนี้กำลังจะกลายเป็นสถานที่กักกันผู้เสพครับแล้วปล่อยผู้จำหน่ายรายใหญ่ค้าขายลอยนวลอยู่ข้างนอก ท่านนายกครับ ฝากถึงท่านนายกด้วยว่าท่านนายกต้องเข้าใจเสียใหม่ว่าการจับกุมผู้เสพและผู้ครอบครองไว้เพื่อเสพเนี่ย ไม่สามารถทำให้ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดลดลงได้ ซ้ำร้ายครับ เมื่อผู้เสพถูกดำเนินคดีก็จะมีประวัติอาชญากรรมซึ่งทำให้โอกาสในการหางานใหม่ไปประกอบอาชีพอื่นเป็นไปได้อย่างยากลำบากมากขึ้น จะสมัครเป็นไรเดอร์ส่งอาหารก็ยังสมัครไม่ได้เลยครับท่านประธาน ยิ่งรัฐบาลมีนโยบายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดให้ประชาชนสามารถตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของตนเองเพื่อไปยื่นใบสมัครงาน ยิ่งทำให้นายจ้างครับสามารถขอให้ผู้สมัครเนี่ยแนบเอกสารประวัติอาชญากรรมมาพร้อมกับใบสมัครงานได้ นายจ้างครับพอเห็นประวัติว่ามีคดียาเสพติดมีครอบครองไว้เพื่อเสพ เขาไม่คิดหรอกครับว่าจะครอบครองไว้แค่เม็ด2เม็ดเขาคิดว่าครอบครองไว้เป็นกิโลทั้งนั้นนะ เขาก็ไม่รับทำงานแล้วฮะ ซึ่งจะทำให้ผู้ที่เคยถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพและครอบครองไว้เพื่อเสพซึ่งเป็นคดีที่ไม่ใหญ่โตอะไรไม่มีโอกาสในการทำงานหางานได้ยาก หนำซ้ำครับท่านประธาน การที่เคยเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยยังทำให้ผู้เสพได้รู้จักกับเครือข่ายยาเสพติดครับระบบแบบนี้จึงทำให้ ผู้ต้องขังในคดียาเสพติดหวนกลับไปเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดซ้ำหลังพ้นโทษถึง 76.9% เท่ากับว่าการจับผู้เสพไปขังคุกเป็นฉากหน้าที่ไร้ประสิทธิภาพโดยในระยะยาว กลับกลายเป็นกระบวนการในการป้อนแรงงานให้กับธุรกิจเครือข่ายยาเสพติดรวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมการสร้างเครือข่ายการค้ายาเสพติดสร้างระบบ downline สร้าง networking ให้มีเอเย่นส่งยากระจายถึงชุมชนเป็นวงกว้าง เรือนจำกำลังจะกลายเป็น co-working space ที่เป็นศูนย์ reskill upskill ให้กับเอเย่นค้ายาเสพติดจากเด็กเดินยาก็จะกลายเป็นอายุน้อย100 เม็ดทันที ในปีงบประมาณ 2566 พบว่าจากคดีอาญาทั้งหมด 691,539 คดีท่านประธานครับ พบว่าเป็นคดียาเสพติดสูงถึง 320,204 คดี 46.3% มีผู้ต้องหาทั้งสิ้น 22,043 ราย เป็นผู้ต้องหาในคดีเสพ 196,774 ราย ครอบครองไว้เพื่อเสพ 52,103 ราย จากผลการศึกษาของสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIJ ที่รวบรวมค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดของผู้ที่ถูกกล่าวหาในคดียาเสพติด เชื่อไหมครับว่าคดีเสพเนี่ยมีรายจ่ายของกระบวนการยุติธรรมอยู่ทั้งสิ้น 204,302 บาท ครอบครองยาเสพติด มีรายจ่ายอยู่ประมาณ 602,162 บาท ท่านประธานครับ ผมเอาตัวเลขนี้มาทำไมเพื่อจะชี้ให้ท่านประธานส่งผ่านไปถึงท่านนายกให้ทราบว่าเมื่อคำนวณแล้วจะพบว่ามีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับ ในคดีเสพและครอบครองไว้เพื่อเสพสูงถึงปีละกว่า 70,000 ล้านบาท หากพิจารณาต้นทุนการสูญเสียผลิตภาพด้านแรงงานของนักโทษที่เป็นผู้เสพและผู้ครอบครองไว้เพื่อเสพที่สูญเสียโอกาสในการหารายได้สูญเสียโอกาสในการทำงานคนละประมาณสัก 90,000 บาทต่อปีรวมๆกันแล้วความสูญเสียในการที่เสียโอกาสในการทำงานเนี่ยนะครับก็ตกอีกปีละประมาณ 22,000 ล้านบาท นี่ยังไม่นับการสูญเสียโอกาสในการประกอบอาชีพที่ต้องผูกพันไปตลอดชีวิตนะครับ เนื่องจากมีประวัติอาชญากรรมประวัติคดียาเสพติดติดตัวอีกด้วย เท่ากับว่าในปี 11เนี่ยนะครับท่านประธานมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจจากการจับผู้ต้องหายาเสพติดตัวเล็กตัวน้อยไปขังคุกเนี่ย รวมๆแล้วอาจมีมูลค่าสูงระดับ 90,000 ถึง 100,000 ล้านบาท ถ้า 100,000 ล้านนะครับเอาไปแจกเป็นดิจิตอลวอลเล็ตคนละ 10,000 บาทนี่แจกได้10 ล้านคนแล้วนะ ดังนั้นมาตรการที่รัฐบาลควรจะมุ่งเน้น จึงไม่ใช่การจับกุมคุมขังเพื่อทำยอดคดีฮะ ไม่ใช่จับปลาซิวปลาสร้อย แต่ต้องมุ่งไปที่การสนับสนุนด้านงบประมาณในการทำงานร่วมกันกับชุมชนภาคีเครือข่ายต่างๆในการพาผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูแบบสมัครใจถึงจะเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่มีประสิทธิผลที่ดีกว่า ผมก็จะมาต่อด้วยปมที่2เลยครับคือการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพ รัฐบาลต้องใส่ใจกับการบำบัดฟื้นฟูยาผู้ติดยาเสพติดให้มากกว่านี้ครับ ปัจจุบันครับ รัฐบาลยังไม่ได้มีการส่งเสริมให้ผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดโดยสมัครใจอย่างจริงจังเลย เราพบครับว่าขีดความสามารถในการบำบัดผู้ติดยาเสพติดยังสามารถรองรับผู้ติดยาเสพติดได้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครฮะ ขีดความสามารถของคลินิกก้าวใหม่ก้าวใหม่ plus คลินิกฟ้าวันใหม่โรงพยาบาลตากสินสามารถรับบำบัดผู้ติดยาเสพติดแบบผู้ป่วยนอกได้ถึง 11,480 ราย แต่ปัจจุบันครับพบว่ามีผู้รับการบำบัดเพียงแค่ 6,000 คนโดยประมาณเท่านั้นยังเหลือขีดความสามารถอีก 5,480 คน ในระดับประเทศครับ จากการหารือกับสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดกระทรวงสาธารณสุขและสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีหรือผมเรียกย่อๆว่าสบยช.เนี่ย มีการประเมินครับว่าผู้ติดยาเสพติดทั้งประเทศอาจมีอยู่มากถึง2ล้านคนแต่ปัจจุบันมีผู้เข้าสู่กระบวนการบำบัดเพียงแค่ 143,573 คน อีกเกือบ2ล้านคนไปไหน ทั้งหมดนี้ครับสะท้อนว่ารัฐบาลยังขาดการจูงใจให้ผู้ติดยาเสพติดรู้สึกปลอดภัยและสมัครใจเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูขาดการสนับสนุนงบประมาณในโครงการชุมชนล้อมรักไม่ให้ความสำคัญกับชุมชนในการเข้ามามีส่วนร่วมกับการติดตามการบำบัดฟื้นฟูของผู้ติดยาเสพติดในชุมชนอย่างที่ควรจะเป็น ทั้งหมดนี้ทำให้การบำบัดฟื้นฟูแบบผู้ป่วยนอก รวมทั้งกรณีที่ศาลสั่งให้รอลงอาญาแล้วต้องมารายงานตัวกับสำนักงานคุมประพฤติมีอัตราเข้ารับการบำบัดและมารายงานตัวกับสำนักงานคุมประพฤติที่ต่ำมากๆเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากไปรับยานัดหมายกับคุณหมอ พอผู้ติดยาออกไปจากโรงพยาบาลออกไปจากศูนย์บริการสาธารณสุขยาก็ไม่กินนัดก็ไม่มา ส่วนที่ต้องมารายงานตัวกับสำนักงานคุมประพฤติก็ไม่มารายงานตัวซะอย่างนั้นสำนักงานคุมประพฤติก็ทำได้แค่จัดทำรายงานพฤติการเท่านั้นเองไม่มีกระบวนการใดๆในการติดตามให้ผู้เสพกลับมารายงานตัวไม่มีกระบวนการใดๆในการติดตามให้ผู้ที่ติดยาเสพติดกลับเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง และคอขวดที่เป็นอุปสรรคมากที่สุดก็คือ สถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดที่รองรับการบำบัดฟื้นฟูแบบระยะยาว 2-4 เดือนซึ่งตามรายงานพบว่ามีประสิทธิผลสูงมาก แต่กลับประสบกับปัญหาความขาดแคลนทั้งจำนวนสถานฟื้นฟูและงบประมาณ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับเมืองหลวงของเรา มีสถานฟื้นฟู มีสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดในสังกัดกทมนะแค่แห่งเดียวครับท่านประธาน คือบ้านพิชิตใจ ซึ่งรับการบำบัดได้เพียงปีละฟังไม่ผิดนะครับท่านประธาน300 คนต่อปี สำหรับสถานบำบัดฟื้นฟูที่อยู่นอกสังกัดกทมที่มีเสริมนะครับก็มีอยู่2แห่งคือสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีหรือสบยช.ซึ่งก็มีจำนวนเตียงเพียงแค่670เตียงและยังต้องรองรับการบำบัดผู้ติดยาจากจังหวัดต่างๆในภาคกลางร่วมด้วย สำหรับอีกแห่งก็คือสถานฟื้นฟูของกองทัพอากาศ นิดเดียวครับรับบำบัดได้เพียงปีละ60คนเท่านั้น นี่แหละฮะความจริงจังกับการบำบัดฟื้นฟู ยิ่งผู้ติดยาเสพติดที่มีอาการทางจิตเวชร่วมด้วยยิ่งมีข้อจำกัดครับ ปัจจุบันมีโรงพยาบาลจิตเวชยาเสพติดอยู่เพียง20แห่งครับมีจำนวนเตียงรองรับ 1,094 เตียง แม้ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการในการยกระดับมินิธัญลักษณ์112แห่งโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไปอีก127แห่งสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีหรือสบยช.และโรงพยาบาลธัญลักษณ์ภูมิภาคอีก6แห่งให้เปิดหอผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติดแต่ก็ยังขาดการสนับสนุนด้านงบประมาณอย่างจริงจังสั่งแต่ปาก โดยเฉพาะโรงพยาบาลในสังกัดกทมครับ ยิ่งร้าวรานใจเลยครับท่านประธาน ท่านประธานเชื่อไหมครับว่ามีจำนวนเตียงที่รองรับผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติดเพียงแค่30เตียงเท่านั้นนะในกทมโรงพยาบาลกลาง10เตียงโรงพยาบาลตากสิน8เตียงโรงพยาบาลสิรินธร8เตียงเจริญกรุงประชารักษ์4เตียง ขณะที่กรุงเทพยังขาดแคลนขนาดนี้ไม่ต้องนับจังหวัดอื่นๆเลยครับท่านประธาน ในระดับประเทศครับสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดมีเพียง134แห่งเป็นของรัฐ83แห่งเอกชน34แห่งองค์กรการกุศลอีก17แห่ง แถมการส่งตัวผู้เสพเพื่อเข้ารับการบำบัดแบบระยะยาวนะครับ ไม่สามารถส่งตัวได้ทันทีนะครับท่านประธาน ต้องรอคอยรับเข้าการบำบัดเป็นรุ่นนะเหมือนต้องรอรับแหวนรุ่นในระบบโซตัส ทำไมต้องรอครับ ผมว่ารัฐบาลต้องกำหนดมาตรการในการรับผู้เสพเข้ารับการบำบัดแบบระยะยาวเสียใหม่ ให้เข้ารับการบำบัดได้ทันที จะเกิดอะไรขึ้นครับทำไมฮะ ระหว่างรุ่น2ยังไม่เปิดนี่ คือจะให้เขาเสพรอไปก่อนเลยฮะรอรุ่น1ครบรอบก่อน หรือยังไงฮะ ถ้าต้องการให้ผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดแบบสมัครใจ รัฐบาลประกาศนี่ครับว่าสามารถใช้บัตรทอง30 บาทรักษาทุกที่ได้ รัฐบาลต้องไม่ใช่แค่สั่งอย่างเดียวต้องจัดสรรงบประมาณด้วยครับท่านประธาน ไม่ใช่ว่าสปสช.นะครับของบในปี68มา 172,697 ล้านบาท เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับสำนักงบประมาณนะครับที่ไม่มีความรู้เรื่องการสาธารณสุขไปใช้สูตรของตัวเองไปตัดงบประมาณของสปสช.ลง 4,944 ล้านบาทจนเหลืองบเพียงแค่ 167,753 ล้านบาทเกิดอะไรขึ้นครับ มาดูที่งบด้านการบำบัดรักษากันบ้าง จากงบประมาณแผนบูรณาการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดผมเอามาเทียบกับจำนวนของกลางยาบ้าที่ยึดได้ฮะ แล้วพบว่างบด้านการบำบัดรักษา แม้ว่าจะเพิ่มขึ้นเดี๋ยวรัฐบาลจะอ้างว่าเพิ่มขึ้นครับแต่ผมยืนยันว่าเพิ่มขึ้นอย่างไม่ได้สัดส่วนเมื่อเทียบกับจำนวนของกลางยาบ้า จากยาบ้าของกลางที่เคยอยู่ที่96ล้านเม็ดนะครับในปี 2557 ผ่านมา10ปีปัจจุบัน 2567 แค่10เดือนยังไม่เต็มปีนะฮะ ปาไปเท่าไหร่รู้ไหมครับท่านประธาน810ล้านเม็ด จาก96ล้านเม็ดใน10ปีก่อนปัจจุบัน810ล้านเม็ด ในขณะที่งบด้านการบำบัดรักษาในปี 2568 เนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,541 ล้านบาท แม้ว่าจะเพิ่มจากปี 67 แต่เมื่อเทียบกับปี 64 นี่น้อยกว่าปี 64 อีกนะครับ ปี 64 เนี่ยนะครับงบด้านการบำบัดเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 1,577 ล้านบาทในขณะที่ยาบ้าของกลางในปีนั้นอยู่ที่557 ล้านเม็ด ยาบ้าเกือบจะพันล้านเม็ดแล้วนะครับของกลางในแต่ละปีเนี่ย ยาบ้าของกลาง ที่ยึดได้ในปี 67 ประเมินกันคร่าวๆครับคาดว่าจะเพิ่มจากปี 64 นะครับถึง 70-75% แต่งบด้านการบำบัดรักษากลับได้น้อยกว่าปี 64 รัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับการบำบัดฟื้นฟูให้มากกว่านี้เพื่อลดอุปสงค์ของยาเสพติดลงให้ได้ หากทำแต่ปาหี จับผู้เสพทำยอดจับแต่ไม่บำบัดคนที่ถูกจับก็จะวนกลับมาเสพที่ชุมชนไม่จบไม่สิ้นจับแล้วก็จับอีกพอส่งฟ้องศาลพอศาลรอลงอาญาก็ไม่มารายงานตัวกับสถานคุมประพฤติสุดท้ายก็ไม่แคล้วต้องจับติดคุกก็ยิ่งเป็นการส่งเสริมการพัฒนาแรงงานให้กับวงการค้ายาเสพติดจากเด็กเดินยาก็พัฒนากลายมาเป็นพ่อค้ายาเสพติดเสียเอง และปมสุดท้ายครับผมขอเวลาเพิ่มอีกสักนิดหนึ่ง เรื่องนี้สำคัญมากปมที่3ก็คือรัฐบาลต้องใส่ใจกับการยึดอายัดทรัพย์เครือข่ายของพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ให้มากกว่าที่เป็นอยู่ถึงจะตัดอุปทานของยาเสพติดอย่างได้ผล ผมว่าท่านนายกรู้ดีอยู่แล้วครับว่าพ่อค้ายาเสพติดเนี่ยไม่เคยกลัวติดคุกครับ เพราะขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยมีเครือข่ายในการลำเลียงและการจำหน่ายยาเสพติดอยู่หลายทอด พอถูกจับทีไรหัวขบวนก็หาคนมาติดคุกแทนได้ หรือต่อให้ติดคุกก็ไปเป็นขาใหญ่ภายในคุกได้รับอภิสิทธิ์ต่างๆเพราะเงินซื้อได้ทุกอย่างซื้อความเป็นอภิสิทธิ์ชนได้ทุกที่แม้กระทั่งที่เรือนจำสิ่งที่พ่อค้ายาเสพติดกลัวที่สุดไม่ใช่คุกครับแต่เป็นการยึดทรัพย์คนพวกนี้รู้อยู่แล้วครับว่าการค้ายาเสพติดนั้นเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆ แต่ความมั่งคั่งจากเงินสกปรกเหล่านี้มันหอมหวนและคุ้มค่าที่คนเหล่านี้จะเสี่ยง สมุนที่เคยลายล้อมคอยปฏิบัติรับใช้ตลอดจนโจรในคราบสีกากีบางกลุ่มบางก้อน จริงๆก็ไม่ได้ซื่อสัตย์จงรักภักดีอะไรหรอกครับ แต่เป็นเพียงเพราะว่าเงินสีดำมันหอมหวนจนต้องยอมขายวิญญาณมาเป็นทาสรับใช้ของเจ้าพ่อเครือข่ายยาเสพติด จากสถิติของกลางที่ยึดได้ จากการจับกุมของเจ้าหน้าที่ทหารตามชายแดน ในปี 2557 จนถึง 2567 พบว่าเพิ่มขึ้นจาก 21 ล้านเม็ดนี่คือชายแดนนะฮะมาอยู่ที่ 246 ล้านเม็ดในปี 2566 ปี 67 แค่ 10 เดือนพบว่าของกลางที่ทหารยึดได้สูงถึง 307 ล้านเม็ดทะลุแซงปี 66 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สอดคล้องกับจำนวนยาบ้าของกลางที่ ตำรวจปส.จับกุมได้ปี 57 เนี่ยนะยาบ้าของกลางอยู่ที่ 96 ล้านเม็ดครับ ปี 66 เพิ่มมาเป็น 532 ล้านเม็ด ปี 67 10 เดือนฮะยังไม่เต็มปีล่อไป 810 ล้านเม็ด ผมยืนยันครับว่าการตัดอุปทานยาเสพติดที่ได้ผลที่สุดเราต้องจัดการกับพ่อค้ารายใหญ่ ซึ่งต้องย้ำอีกครั้งว่าสิ่งที่พ่อค้ายาเสพติดกลัวที่สุดก็คือการยึดทรัพย์ ถ้าพ่อค้ายาเสพติดสิ้นเนื้อประดาตัวความมั่งคั่งที่สะสมจากเงินสกปรกก็จะมาลายหายไปต่อหน้าต่อตาลูกสมุนที่เคยปรนนิบัติพัดวีก็จะกระเซ็นกระสายหายหัวไปเองและจะไม่มีทุนรอนกลับมาตั้งตัวตั้งขบวนการค้ายาเสพติดใหม่ แม้ว่าที่ผ่านมาครับกราฟสุดท้ายแล้วนะครับแม้ว่าที่ผ่านมาครับรัฐบาลจะสามารถยึดอายัดทรัพย์คดียาเสพติดเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องจากปี 57 นะครับยึดทรัพย์ได้ 2,780 ล้านบาท มูลค่านะครับในการยึดทรัพย์ก็ อยู่ราวๆปีละประมาณ 2,000 กว่าล้านเรื่อยมานะครับ เพิ่งจะมีการยึดอายัดทรัพย์อย่างจริงจังในปี 2564 โดยในปีนั้นนะครับยึดได้มากถึง 7,347 ล้านบาท มายึดในปี 66 นะฮะได้ 15,721 ล้านบาทนะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรครับที่ยึดได้มากเป็นระดับ 15,000 ล้านเพราะว่ามีการยึดทรัพย์กรณีตู้ห่าวถึง 5,000 ล้านนะ หากลบในส่วนนี้ออกไปเท่ากับว่าปี 2566 ยึดได้ประมาณ 17,121 ล้านบาทเท่านั้นเอง มาในปี 67 ครับ 10 เดือนฮะยังไม่เต็มปียึดอายัดทรัพย์ได้ 8,843 ล้านบาทมีแนวโน้มว่าจะยึดทรัพย์ได้ต่ำกว่าปี 2566 ถ้าตัดกรณีตู้ห่าวออกไป แม้ว่าการยึดทรัพย์จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นครับท่านประธานดูแต่หากเปรียบเทียบกับจำนวนยาบ้าของกลางที่ยึดได้จะพบว่ามูลค่าของการยึดทรัพย์จากเครือข่ายยาเสพติดไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างได้สัดส่วน ผมยืนยันว่า หากการยึดอายัดทรัพย์มุ่งเน้นที่พ่อค้ารายใหญ่ มีการพัฒนาระบบในการสืบทรัพย์ให้เท่าทันกับเทคนิคในการซุกซ่อนทรัพย์สินที่ซับซ้อนมากขึ้น มูลค่าทรัพย์ที่ยึดได้ในแต่ละปีต้องแตะระดับ 2-3 หมื่นล้านบาทได้แล้ว หากรัฐบาลดำเนินการการยึดทรัพย์พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่อย่างจริงจังนะครับ ก็จะทำให้เงินในกองทุนป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดมีเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะทำให้รัฐบาลสามารถนำเงินจากกองทุนไปสนับสนุนการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดสนับสนุนการทำงานร่วมกันกับชุมชนในโครงการชุมชนล้อมรักได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายครับท่านประธาน ผมต้องย้ำตรงนี้ว่า จะแก้ไขปัญหายาเสพติดท่านนายกต้องจับตัวใหญ่ไม่ใช่จับตัวเล็กมาตีตราทำยอดผู้เสพต้องได้รับการบำบัดผู้ค้าต้องตามยึดทรัพย์ให้หมด กลายเป็นยาจกให้ได้ ถึงจะแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับประเทศนี้ได้ขอบพระคุณครับท่านประธาน